สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกตอาวุธปืนนะฮะถือเป็นอาวุธที่ล้ายแรงเป็นเพชฌฆาตนะฮะสามารถที่จะให้คุณให้โทษกับคนได้เยอะนะครับบางครั้งจึงมีได้ยินข่าวหลายๆครั้งที่ปืนถูกนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมป้นชิงวิ่งลาวฆาตกรรมนะครับแต่หลายครั้งก็ มีเหตุการณ์ที่ปืนเข้าไปช่วยนะครับในการปกป้องคุ้มครองภัยในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดต,ต่างๆเจ้าหน้าที่ก็มีการใช้ปืนในการที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ทีนี้อาวุธปืนเมื่อมีการให้คุณให้โทษกับคนเยอะหลายคนจึงชอบลหลงไหลในการที่อยากมีอยากพกอาวุธปืนไว้ในครอบครอง ซึ่งในการที่เราอยากจะมีอาวุธปืนนะฮะโดยเฉพาะท่านชายหลายคนก็ต้องไปขออนุญาตให้มันถูกต้องมีใบป .3 ในการขอซื้อใบป .4 นะฮะในการที่จะจดทะเบียนอาวุธปืนตรงนี้เราต้องไปปฏิบัติให้ถูกต้องในวันนี้ทนายอานนท์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปืนนะฮะหลังจากที่เรามีการขอจดทะเบียนมาโดยถูกต้องแล้วนะครับในการที่จะใช้ปกป้องคุ้มครองบ้าน และในบางครั้งจำเป็นที่จะต้องพกพาไปทำงานพกพาติดตัวไปทุระนะฮะเพื่อปกป้องคุ้มครองภัยเราไปคุ้มกันเงินนะฮะหรือเดินทางยำค่ำคืนนะครับอยู่ในรถอยู่ในลา,าในสถานที่ที่อันตรายหลายคนยังเชื่อว่าในการพกพาอาวุธปืนนะฮะส่วนมากจะถือว่าเป็นความผิดเพราะทุกวันนี้ไม่มีการออกใบอนุญาตพกพาให้กับประชาชนในการที่จะพกเดินทางไปใานสถานที่ต่าง แต่ในกฎหมายเข,ขาก็กําหนดข้อยกเว้นไว้อยู่นะฮะหากกรณีมีเหตุจําเป็นที่เราจะต้องพกพาอาวุธปืนไปในการที่ไปท,ทําธุระปกป้องคุ้มครองภัยเรานะกฎหมายก็อนุญาตให้พกพาไปได้ตรงนี้หลายคนเริ่มอยากรู้ละบอกว่าเฮ้ยมันมีกฎหมายตัวไหนในการที่จะพกพาอาวุธไปในสถานที่ต่างๆได้พกติดตัวได้มันมีด้วยเหรอพี่อานนท์นะฮะ ในวันนี้ทนาอน,นจะมาให้ความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพกพาอาวุธปืนพกแบบไหนไม่ผิดกฎหมายนะฮะซึ่งตรงนี้เราต้องไปเจาะในส่วนของอพรบอาวุธปืนก่อนนะครับซึ่งในพรบอาวุธปืนนะครับจะกําหนดไว้ตามพรบอา,อาวุธปืนเครื่องกระสุนนะครับ 2490มาตรา8ทวีนะฮะเข้าวางหลักไว้ว่าห้ามมิให้ผู้ใดพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวเว้นแต่เป็นกรณีที่ต้องมีติดตัวเมื่อม,ม,ม,มีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการนะครับเรื่องใบอนุญาตผมบอกแล้วทุกวันนี้ไม่มีการอนุญาตเจ้าหน้าที่ไม่มีใบอนุญาตให้พกพานะฮะใบอนุญาตพกพา แต่การขอซื้อและมีอาวุธปืนนะฮะเรายังสามารถขออนุญาตได้นะแต่ในวันนี้เราจะพูดเรื่องการพกคือปืนที่มีทะเบียนนะฮะบอกเฮ้ยทำยังไงถึงจะพกได้เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะฮะใบอนุญาตพกพาปัจจุบันนายทะเบียนไม่ออกให้แล้วการจะพกพาโดยถูกต้องส่วนมากก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่ขณะออกทำงานป้องกันปราบปรามสืบสวนอาชญากรรมนะฮะอันนั้นเขาพกได้ เฮ้ยแต่ถ้าคนธรรมดาละ่ะอยากพกปอกมีวิธีไหมเมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังแล้วนะฮะการที่จะพกติดตัวได้นะครับ1การพกพาติดตัวกฎหมายเขาได้กําหนดหลักไว้ว่าการพกมันต้องอยู่ในสภาพที่สามารถหยิบฉวยนะฮะมา,าใช้การได้ในทันทีแต่ก็มีหลายกรณีที่ว่ามีการพกโดยที่ว่ามีการแยกเก็บนะฮะกระสุนปืน ตัวปืนหรือแม้กระทั่งหยิบปืนเนี่ยเก็บไว้ในลักษณะที่ไม่สามารถจะหยิบฉวยได้ทันทีเช่นขับรถไปนะฮะเราวางไว้หลังกระบะหลังท้ายรถเก๋งรถนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้พกติดตัวเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะคุณไม่สามารถหยิบฉวยออกมาใช้งานได้ทันทีหรือกรณีไม่ถึงขนาดฝากระโปรงอาจจะวางไว้เบาะหลัง นะฮะแต่มีกุญแจล็อกไม่สามารถที่จะหยิบออกมาใช้ยิงโป้งป้างได้ทันทีภาษากฎหมายก็ถือว่าไม่ได้เป็นการพกติดตัวนะฮะจะไม่ถือว่ามีความผิดนะครับอันนี้คือกรณีแรกคือคําว่าพกติดตัวอย่างที่2อ,อะไรนะฮะที่ผมบอกแล้วก็คือจะต้องมีกรณีจําเป็นและเร่งด่วนนะแบบไหนกรณีจําเป็นและเร่งด่วนคําว่าจําเป็นก็คือขาดไม่ได้นะฮะ ถ้าไม่มีก็ถือว่าเสี่ยงในการเกิดอันตรายนั่นคือกรณีเราไปกดเงินสดไปถอนเงินนั่นคือจำเป็นละที่เราจะต้องมีอาวุธปืนติดตัวเร่งด่วนคำว่าเร่งด่วนก็คือไม่สามารถที่จะเลี่ยงไปเวลาอื่นได้ถึงไม่ไปวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องไปหรือถ้าไม่ไปบ่ายสามธนาคารก็จะปิดนะฮะก็ต้องถือว่าเร่งด่วนที่จะต้องไปตรงนี้การที่จะประกอบด้วยเหตุจำเป็นและเร่งด่วนต้องบวกกัน2กรณีนะฮะ คือจะต้องจําเป็นและเร่งด่วนจําเป็นอย่างเดียวไม่ได้ต้องเร่งด่วนได้เร่งเร่งด่วนด้วยนะฮะต้องบวกได้2กรณีถึงจะสามารถพกพาอาวุธปืนได้บอกเฮ้ยอันไหนมันจําเป็นอันไหนมันเร่งด่วนคําว่าจําเป็นก็คือขาดไม่ได้เร่งด่วนก็คือพฤติการที่เลี่ยงไม่ได้จะต้องบวกได้สองกรณีอ่ะเดี๋ยวผมจะยกดีกาให้ฟังชัดๆนะฮะจะได้เข้าใจว่าเฮ้ย กรณีไหนที่ชาวบ้านเราพกไปตำรวจจับแล้วไม่มีความผิดนะครับต้องดอูดีกาเป็นกรณีข้อเท็จจริงนะครับในส่วนของเรื่องนี้นะครับได้มีดีกากำหนดไว้นะดีกาแรกก็คือดีกาที่526-2554ทับ5ตามพรบอาวุธปืนนะครับห้ามมิให้พกพาอาวุธปืนเว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตหรือเป็นกรณีที่ติดตัวเพื่อมีเหตุจำเป็นนะครับ การที่จำเลยนำอาวุธปืนติดตัวไปในการประกอบธุรกิจจำเลยเป็นปกติไม่ถือว่ามีเหตุจำเป็นไม่ฉะนั้นถ้ากับจำเลยสามารถพกพาได้ตลอดอันนี้ศาลบอกไม่ได้จำเป็นแต่เหตุจำเป็นนะฮะจะอยู่ที่ดีกาเดี๋ยนะดีกาที่5925ขคณะถูกจับกุมจำเลยกำลังรอรับเงินสดจากธนาคารเป็นเงิน700,000บาทนะฮะ ซึ่งเป็นการเบิกเงินสดจํานวนมากดังนั้นการจําเลยนําอาวุธปืนของกลางติดตัวไปย่อมถือได้ว่าเป็นการกระทําที่มีเหตุสมควรเพราะเป็นการกระทําเพื่อป้องกันทรัพย์สินอันมีค่าของตนอีกทั้งอาวุธปืนของกลางที่จําเลยก็ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนมีไว้โดยชอบด้วยกฎหมายการพกพาอาวุธปืนไปจําเลยก็เป็นการใส่ไว้ในกระเป๋าถืออย่างมิดชิดจึงถือได้ว่าเป็นการพาไปโดยมีเหตุจําเป็นและเร่งด่วนตามสมควร การที่จำเลยพกพาอาวุธปืนของกลางติดตัวไปจึงไม่มีความผิดต่อกฎหมายอ้าวเอาเราสิพกไปเบิกเงินสดนะฮะศาลบอกว่าจะต้องมีกรณีจําเป็นและเร่งด่วนจําเป็นคือกดเงินคุณต้องไปอ่ะยังไงคุณก็ต้องไปเร่งด่วนคือพฤติการที่เลี่ยงไม่ได้นะฮะการพกพาไปกดเงินสดโดยที่ปืนมีใบอนุญาตและเก็บพกพาในลักษณะมิดชิดต,ตำรวจจับไปศาลมองว่า ไม่ถือว่าเป็นการกระทำความผิดนะครับแล้วก็มีอีกดีกาหนึ่งนะฮะเจ้าพนักงานตรวจค้นพบอาวุธปืนกระสุนของกลางในกระเป๋าเอกสารซึ่งปิดอยู่และวางอยู่เบาะหลังของรถยนต์ซึ่งจำเลยเป็นผู้ขับเมื่อปรากฏว่ากระเป๋าเอกสารมีอาวุธปืนของกลางอยู่ภายในนั้นโดยสภาพมีกุญแจล็อกถึง2ด้านทั้งอาวุธวางอยู่เบาะหลังการจะหยิบฉวยอาวุธปืนมาใช้ทันทีนั้นย่อมไม่สามารถกระทําได้ ทั้งจำเลยมีเจตนาเพียงขนย้ายสิ่งของจึงถือไม่ได้ว่าจำเลยมีการพกพาติดตัวไม่มีความผิดนะฮะจากดีกาสอ,สองดีกาที่ผมยกให้จึงสามารถพอจะอนุโลมได้นะฮะว่าถ้าจำเป็นเร่งด,วด่วนถือว่าไม่มีความผิดสามารถพกพาได้และถ้ากรณีว่าไม่สามารถที่จะหยิบฉวยมาใช้ได้ทันทีกฎหมายก็ถือว่าไม่ถือว่าเป็นการพกพาติดตัวนะฮะ ก็ตรงนี้ก็ฝากเป็นเกล็ดสาระความรู้ไว้สำหรับใครชอบอาวุธปืนชอบสะสมนะฮะชอบที่จะรูบป,ปคำๆแต่การนำติดตัวไม่ใช่ของดีนะฮะมันย่อมอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นได้โดยง่ายแต่การที่ว่าจำเป็นเพียงใดจำเป็นหรือไม่เร่งด่วนหรือไม่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้พกพานะฮะมันต้องพิสูจน์เรื่องจำเป็นเร่งด่วน และสามารถที่จะพกพาหยิบฉวยได้ทันทีไหมกฎหมายกําหนดยกเว้นไว้จริงแต่การพิสูจน์ทางศาลคุณต้องถูกจับคุณต้องส่งไปพิจารณาคดีศาลจะเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องที่ยากนะฮะฉะนั้นการพกติดตัวถ้าจําเป็นจริงๆก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแต่การจะพกไปโชว์ไปอวดผมไม่แนะนำนะฮะก็ฝากคลิปสาระความรู้ดีๆนี้ไว้มีสาระความรู้ทนายอนอนท์ก็จะให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ